ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราไปชมอีกแล้วท่านนี้แต้มรอสอนอแต้ม110หน่อย อีกหนึ่งแนวทางนะแต้มครบบุญก็คือแต้ม110หน่อย ท่านก็แบ่งปันแต้ม2 3 4 6 9 0 2 3 4 6 9 0นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ พรายเกี้ยว หลักหน่วยบนชุน2สูตรสูตรที่1สูตรที่2ชุน 0128 0128ท่านพรายเกี้ยวนะพรายเกี้ยว เจ้าของแนวทาง ที่เบ่งปันท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียวนอลอ ตัวเดียวนอลอตัวเดียวหน่วยล่าง เบ่งปัน3เบ่งปัน3ตัวเดียวท่านผู้ชม เบ่งปันตัวเดียว3อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน3เบ่งปันตัวเดียว3ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยราศีกรกฎ ก็แบ่งปันชูน2สูตรชูน2แต้ม110หน่อย ชูนแต้ม2รองแต้ม0 1 4 5 6 7 8นะ ชูน1แต้มรอง7ตัว7แต้ม ราศีกรกฎเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม2ตัวบนล่าง โอ้ยเสียวจัง แบ่งปันนะท่าน ก็แบ่งปัน 09 04 07 29 24 27 69 64 67นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน9ชุด แบ่งปัน9ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่าง แบ่งปันดับ7แบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7ตัวเดียว ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อไปครับผมสูตรเดียวกัน สูตรที่1ที่2ที่3สูตรเดียวกัน3 4 5 3 4 5 6 9 3 4 5 6 9นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน6ตัว ทุกที่แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา เมื่อนี้ครับแนวทางดับ2ตัวล่าง แบ่งปันดับ3แบ่งปันดับ3ตัวเดียวท่านผู้ชม ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นบนตัวเดียว แบ่งปัน4นะ แบ่งปัน4ก็แนวทางที่มาผ่านมาก็แบ่งปัน ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างอดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว0238 0238นะท่านผู้ชม4ตัวนะ แบ่งปัน4ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ครับสูตร P 110หน่วยแบบ4ตัว110หน่วยแบบ4ตัว2 4 5โทษที แบ่งปัน5 7 8 9 5 7 8 9สูตร P 2 4 5 6นะท่านผู้ชมจับคู่เอาเอง จับคู่เอาเองนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ByN นะ ByN แบ่งปันแนวทาง110หน่วย ก็แบ่งปัน7 0 1 7 0 1ท่านผู้ชม แบ่งปัน7แบ่งปัน0แบ่งปัน1อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่10บนทุกที รวมชูน10บนนะปินมี่กับลูจิเลสนะ ปินมี่กับลูจิเลส สองท่านนี้รวมชูน10บน4 5 6 7 4 5 6 8 9 0นะไม่มี7นะ4 5 6 8 9 0ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็ปันปัน2สูตรรวมชูน อดีตก็ยาวๆเนี่ยท่านใหม่นี้ครับผม5 6 7กับ3 4 5ชูน5ตัวเดียว จับคู่5 3 5 4 5 5 6 3 6 4 6 5 7 3 7 4 7 5นะ เพนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครบ2ตัวล่างครบ2ตัวล่างพรายเกี้ยว10หน่วย8 9 6 0 2 3 4 8 9 6 0 2 3 4 นะ7ตัวนะแบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับแต้มรวม2ตัวบนมิดน้อย0 3 4 5 6 7 0 3 4 5 6 7นะ แบ่งปัน5แบ่งปัน6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่างวัดสตาง แบ่งปันดับ4นะแบ่งปันดับ4ตัวเดียว วักสตาง แบ่งปันดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมมิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอล ท่านผู้ชม ลองวันที่7มิถุนา วิ่ง6ตัวเดียว3 1 6 5 1 6 6 1 6 3 6 5 5 6 5 6 6 5 0 6 1 6 6 2 6 5 6 8 5 8 0 5 1 5มิสเตอร์บอลเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม